ที่ประสานผ่านพม.ไปนะครับให้ช่วยชาวบ้านนะครับ
ค่ะ หลายเคสเลย
ก็มีอยู่หลายรายเหมือนกันใช่ไหมน้องจิมมี่ฮะ
ใช่ค่ะ หลายรายเลยนะคะ วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นการทำงานแบบเชิงรุก นอกจากพม.ที่ประสานจากส่วนกลางไปแล้ว ในพื้นที่เนี่ยก็สำคัญจริงๆนะคะ
เดี๋ยวเอาคลิปขึ้นมาดูหน่อยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ก็มีที่เอาที่ไหนก่อนนะ
ที่ชัยนาทใช่ไหมคะพี่ถนอม
ที่ชัยนาทมโนรมนะครับคุณสมชายแจ้งเข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ไม่มีบ้านอยู่คุณสมชายเนี่ยนะได้หย่ากับภรรยาก็กลายเป็นคนเร่ร่อนเลยก็บอกแล้วอย่าเลิกกับเมีย
บอกว่าหย่ากับภรรยา
เลิกกับเมียก็มาเร่ร่อนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้คือในมุมหนึ่งก็คือถ้าสมมติเราหย่าร้างกันไปบางทีก็เข้าใจนะพี่ถนอมบางคนไม่มีที่ไปจริงๆอ่ะ
ก็ต้องอยู่กับเขาไม่ได้แหละ
นะ
นะครับกลายเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่อาศัยนอนตามศาลาริมทาง
อันเนี้ย ค่ะ
นะครับนี่
พม.ลงไปแล้วนะ
ทางรายการก็ประสานทางพม.นะครับเข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยนะครับท่านผอ.อุเทนทางพม.จังหวัดชัยนาทศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
จ้า จ้า
นะครับ จำไว้เลยนะทะเลาะกับเมียเลิกเมียแล้วไปเป็นคนเร่ร่อนนี่มันเสียชาติเกิดเลยนะ เป็นผู้ชายเราเนี่ยนะมันต้องสู้ชีวิตเด้ต้องเลี้ยงเมีย
ต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ นี่ก็ต้องไปทบทวนพฤติกรรมส่วนตัวด้วยนะ
นะพี่สมชายนะ
ทำดีเนี่ยเมียไม่คงไม่ไล่ออกจากบ้านนะต้องหาเงินให้เมียจ่าย
ค่ะ หลังจากนี้ก็ให้กำลังใจแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ
ครับ อีกรายหนึ่งที่จังหวัดระยองนะ
ใช่ค่ะคุณยายสมจิตนะคะ
ครับ
เป็นคุณยายอายุ90กว่าแล้วอะค่ะ
ครับ
นะคะอยู่ลำพังคนเดียวนะคะกับมีสุนัข2ตัวคุณยายเลี้ยงสุนัขไว้2ตัวมีรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาทเช่าบ้านอยู่เดือนละ 2,000 พอเหรอคะพี่ถนอม
ก็ต้องไปหาที่ถูกกว่านี้ครับ
เนี่ยก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลนะ
ต้องไปหาบ้านเช่าที่ถูกกว่านี้เนาะ
คุณยายนะคะทีมงานก็ลงไปก็เยี่ยมยามถามไถ่ใส่ใจดูแลช่วงโควิดนะคะจังหวัดระยองก็ลงไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่คุณยายก็ยังแข็งแรง
นี่ก็ให้ดูประมาณนี้นะ